สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้มาพบกับน้องเอิร์ธอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าค่าตากันนะจ๊ะ วันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะคะ วันนี้จะพามาชมรถขุดยี่ห้อ HITACHI ของทางร้านที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ซึ่งรถขุดยี่ห้อนี้ตอนนี้ทางร้านอาจจะมีจำนวนน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าทั้งด้วยติดจองแล้วก็จะส่งให้คุณลูกค้าไปแล้ว วันนี้เราก็จะมีเวลาพาคุณลูกค้าดูแบบ จัดหนักจัดเต็มนะคะ โอเค อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับ HITACHI ที่จะพาดูวันนี้คือยังไม่มีเจ้าของนะจ๊ะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองทางโทรศัพท์ได้ หรือจะเดินทางมาที่ร้านก็ได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นมาลองรถได้นะคะ แต่ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการการพาชมสินค้า อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะคะ แล้วก็จะบอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก บอกจนกว่าคุณผู้ชมจะบอกว่าเออจำได้แล้วไม่ต้องบอกแล้วอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนจะทำการซื้อขายนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ หรือจะเดินทางมาดูรถเงื่อนไขก็เหมือนกันนะคะ เรามีบริการคุณลูกค้าทั้งระบบเงินสดและเข้าไฟแนนซ์นะคะ ระบบเงินสดง่ายมากๆนะคะ ตกลงราคาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ มัดจำขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท ทางร้านทำรถให้เลยนะคะ ใช้เวลาในการทำรถ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยมีคุณผู้ชมแอบตอบนะเนี่ยหนูรู้ มีคุณผู้ชมแอบตอบนะคะ ใช้เวลาในการทำรถ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ หลังจาก ทำรถเสร็จแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายที่เหลือให้นะคะ ทางร้านก็จะส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ยังไงคะ ต่อไปไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์มัดจำขั้นต่ำ สองหมื่น หรือจะมัดจำ ห้าหมื่น เลยก็ได้ไม่ต่างกันนะคะ ในกรณีที่มัดจำ สองหมื่น นะคะ ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาถึงกับคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะ โอเคนะคะ หลังจากไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บ โอนมัดจำมาเพิ่มอีก สามหมื่น นะคะ ก็เป็น ห้าหมื่น เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำรถให้เรียบร้อยนะคะ สมมุติไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าดาวอยู่ที่ สี่แสน มัดจำมาแล้ว ห้าหมื่น ก่อนส่งรถเคลียร์อีก สามแสนห้าหมื่น จบเลยเห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้ แต่ในกรณีที่ไฟแนนซ์ของคุณลูกค้าไม่ผ่านนะคะ เงินมัดจำทางร้านคืนให้ทุกบาทไม่หักนะคะ แต่ในกรณีที่ฟังดีๆนะคะ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วยกเลิก หรือระหว่างดำเนินการอยู่ยกเลิก ในกรณีนี้ทางร้านไม่คืนเงินมัดจำให้โอเคขายขายกันแบบเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ของเราไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ได้เดินบัญชีไม่เป็นไรนะคะ เพียงแค่ไม่ติดบูโรก็พอนะคะ เอกสารหลักๆที่ไฟแนนซ์จะเช็คก็คือ statement ย้อนหลัง หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ถ้าไม่ติดบูโรไฟแนนซ์ดันให้ผ่านทุกเคสจ้ะ สามารถดาวน์ได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล บุคคลธรรมดาก็เข้าไฟแนนซ์ได้นะคะ มีหลายท่านแบบมีหลายที่มีหลายท่านด้วยบอกว่าบุคคลธรรมดาจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ที่นี่จัดได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การขายแบบไม่เครียดนะคะ ขายกันแบบเฮฮาเฮฮานะคะ คุณผู้ชมดูแล้วไม่เครียด แต่ว่าดูแล้วก็ต้องอยากได้รถของเราด้วย เอาดูซิจะขายยังไงนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีด อี นะคะ หรือบ้านเราหลาย ๆ ท่านอาจจะเรียกว่าขีดหนึ่งนะคะ ตอนแรกร้านทางร้านมีอยู่ สาม คัน ตอนนี้ติดจองไปแล้ว สอง ตอนนี้นางเอกของเราอยู่ หนึ่ง คันนะคะ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดหนึ่ง บอกราคาค่าตัวไปเลยนะคะทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เช็คระบบนะคะทำสีใหม่ทั้งหมดพร้อมถึงจัดส่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาโทรมาคุยกันได้นะคะ มาว่ากันอีกทีนึง อันนี้ดิฉันบอกราคาค่าตัวไว้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันที่คันนี้น้องบุ๊กนะคะ คันนี้นะคะมาเป็นใบแท็กใหญ่เลยคุณแม่นะคะ คุณแม่ค่ะ คันนี้มาเป็นใบแท็ก เจ็ดสิบ เซนเลยนะคะ คุณแม่ดูสิคะอ่านะคะ ดูนะคะ ช่วงล่างของเรายังสวยๆอยู่เลย แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ใบแท็กอยากจะได้แท็ก ห้าสิบ แท็ก เจ็ดสิบ ทางร้านจัดให้ได้หมดนะคะ และหลังจากซื้อขายไปแล้วนะคะ ระบบต่างๆบอกเลยว่าเช็คให้ทุกจุดนะคะ จุดซ่อนเร้นก็ไม่เว้นนะคะคุณผู้ชมค่ะจุดซ่อนเร้นคืออะไรภายในค่ะ ภายในแบบลึกๆเลยนะคะ ช่างของเราเขาชอบรื้อนะคะรื้อตรวจเช็คให้ทุกจุดจริง ๆนะคะ หลายท่านที่บอกว่าโฮ้ยไม่เชื่อหรอกจะมาเช็คอะไรเบอร์นั้น คุณผู้ชมค่ะย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปที่รีวิวโรงซ่อมนะคะว่าพี่ๆทีมช่างของเรานะคะ ตรวจเช็คอะไรให้บ้างรื้อแบบไหนนะคะรื้อทีนะคะจำสภาพเดิมของรถไม่ได้เลยนะคะ คือตรวจเช็คให้ทุกจุดจริง ๆ แต่เรารับประกันว่าหากรถของเราไปถึงหน้าบ้านแล้วคุณลูกค้าใช้งานไปแล้วรถมีปัญหา เราก็มีบริการหลังการขาย เพราะฉะนั้นซื้อจากเราไปไม่ต้องกังวลค่ะ โอ้ยมันจะมีที่ไหนอะน้องบุ๊กแบบซื้อรถมือสองแล้วยังมีบริการหลังการขายด้วย โอ้ใช่ไหมต้องที่บางนาแทรคเตอร์งงปะขนาดซื้อรถมือสองนะเออมีบริการหลังการขายให้ด้วยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของรถ จนกว่าคุณลูกค้าจะขายรถของเราทิ้งหรือไม่ใช่รถแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ ดูแลให้ตลอดนะคะ เป็นครอบครัวบางนาแทรคเตอร์แล้วเราไม่ทิ้งกันนะคะ อุ๊ยชื่อโครงการมันเหมือนรัฐบาลเกินไปเราอะไรดี <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปคิดชื่อโครงการก่อนมันจะซ้ำกับเขาโอเคค่ะ เข้าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอ่ะเรามาดูภายในกันเลยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ หกพัน หน่อยๆเองนะคะ หกพัน หน่อยๆนะคะ เบาะนะคะบอกไปแล้วนะคะ ถ้ามันขาดนะคะ เดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่จ้า หุ้มหนังให้สวยๆเลยนะคะสำหรับเบาะหนังของเรานะคะ เราทำมาจากหนังสัตว์นะคะนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งผู้ที่ ไปตามล่าหนังสัตว์ตัวนี้มาให้เราก็คือเมาคีล่าสัตว์นะคะคุณผู้ชมคะแค่ค่าจ้างเมาคีล่าสัตว์ก็ไปแล้วหลายบาทนะคะเบาะนี้มีมูลค่าร่วมล้านเวอร์ปะเวอร์ปะคุณผู้ชมคะนะคะดูไปไม่ต้องเครียดนะคะนะคะโอเคนะคะสำหรับสีสันนะคะก็ยังเป็นสีสันเดิมๆนะคะคุณผู้ชมคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเช่นเคยอย่างที่เคยบอกไปนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งไลฟ์สดไปนะคะแต่ท่านผู้ชมที่มาดูใน YouTube เดี๋ยวก็มาดูได้อีกนะคะก็คือสีสันเดิมๆแต่ถ้าทำสีใหม่น้องบุ๊กเราทำยังไงนะคะเราก็ไปคัดน้ำส้มนะคะเราไปคัดน้ำส้มนะคะจากเทือกเขาเอเวอเรสต์นะคะซึ่งนำมาแล้วคั้นนะคะใช้น้ำส้มประมาณใช้ลูกส้มประมาณแสนลูกนะคะคั้นออกมาเป็นสีส้มสดๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็จ้างนักปีนเขาขึ้นไปเก็บลูกส้มมา เออ ไหวปะใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นนะคะสำหรับสีสันเป็นสีสันเดิมๆนะคะถ้าอยากจะทำสีใหม่ก็ได้นะคะทางร้านก็ทำให้อย่างดีเลยแต่ถ้าชอบสีเดิมๆราคารถก็ถูกลงมาอีกนะจ๊ะอย่างที่บอกทุกคลิปเลยนะจ๊ะแล้วก็ทางร้านก็มีบริการเก็บสีให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะอันนี้เราบอกทุกคลิปเลยนะคะอ่ามามามา
เปิดง่ายเนาะ
เออวันนี้เปิดง่ายนะคะเรามาดูกันที่ฝั่งเอ่อฝั่งนี้กันบ้างนะคะโอ้คันนี้มีระบบปรับ control มาด้วยนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นี่ยังเป็นของเดิมๆนะคะแต่บอกเลยว่าพร้อมใช้งานหนักเวอร์นะคะพร้อมใช้งานมากเวอร์นะคะสำหรับไส้กรองนะคะถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะแล้วทุกจุดตรงนี้เดี๋ยวพี่ช่างเขารื้อแล้วก็ตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะคะอันนี้ให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะจ๊ะ อ่าเป็นยังไงเห็นแล้วว้าวเลยป่ะ เออเห็นแล้วต้องอยากได้ดิใช่ไหมนะคะคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะโอเคสีสันนะคะก็เดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะคะถ้าหากว่าคุณลูกค้าชอบสีสันเดิมๆนะคะไม่ทำสีราคารถถูกลงมาอีก ห้าหมื่น บาทค่ะสมมติรถตั้งราคาไว้ที่ล้านเจ็ดห้าไม่ทำสีเหลือล้านเจ็ดนะจ๊ะแต่นะคะแต่ทางร้านมีบริการเก็บสีให้นะคะเก็บให้เรียบร้อยนะคะเราไม่ให้ออกไปแบบว่าเอ้ยอะไรกันเนี่ยบางนาแทรคเตอร์หรอไม่ได้นะคะต้องเก็บต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะออกไปสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ เรามาดูกันที่ฝั่งปั๊มปะโถ คุณผู้ชมรู้จักคำว่าปะโถไหม ปะโถนะคะเห็นไหมคะนี่คือปั๊มเดิมๆนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้นะคะถ้าหากว่าปั๊มมีการรั่วซึมหรือมีปัญหาตรงไหนนะคะช่างของเราเดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เราพามาดูสภาพเดิมๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตำหนิบ้างตรงนั้นตรงนี้มีปัญหาบ้างอันนี้เรื่องปกตินะคะเพราะนี่รถมือสองนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะนี่นะคะปั๊มก็มาสวยๆเดิมๆเลยนะคะฝนตกนะคะวันนี้อากาศก็อาจจะ ชื้นนิดนึงนะคะอาจจะมีนงมีน้ำคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไม่ต้องเข้าใจผิดว่าเอ้ยน้ำมันรั่วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะ โอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปแล้วก็จะบอกอีกบอกอีกเรื่อยๆนะคะหลังจากทำการซื้อขายไปแล้วนะคะบุ้งกีนะคะเดี๋ยวพี่ช่างของเราตรวจเช็คให้ใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะถ้ามันบางเดี๋ยวก็เสริมให้หน้าอาร์มก็เสริมให้เพื่อความแข็งแรงทนทานบึกบึนในการเอาไปจกนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไงคะชอบไหมคะคันนี้นะคะ ชอบไหมคะถ้าชอบนะคะทำยังไงคะ แคปหน้าจอวันนี้ไม่ได้เอากระดิ่ง ไม่ได้เอากระดิ่งเรียกเรียกลูกค้ามานะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอคันที่หนึ่งค่ะ คันที่หนึ่งนะคะ เวลาแคปหน้าจอส่งมา อ๋อ หนูจะได้รู้ว่า อ๋อ HITACHI คันที่หนึ่งนะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการส่งรูป ของรถนะคะ ให้คุณลูกค้าดูทุกจุดเลยนะคะ ถ้าตกลงโอเคชอบใจ โอ้ยเนื้อคู่ เนื้อคู่ อ่า มามั่นหมายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คันที่สอง บอกบอกก่อนนะคะ ว่าวันนี้มีไม่เยอะ มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถดักสั้นค่ะ เป็นรถตูดสั้นนะคะ คันนี้เป็น HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอช สาม บอกเลยว่าแรง เร็วนะคะ แรงมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ สองพันสิบสอง อ่ะมาดูภายในกันหน่อยนะจ๊ะ อ่า เปิดประตูให้แล้วค่ะ คุณผู้ชายค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านทรายทองค่ะ นี่นะคะ ชายน้อยของเรานะคะ เรียกพี่พจมานหน่อยสิ เออ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ อ่า เป็นยังไงคะภายในนี่นะคะ ภายในก็ก็ยังถือว่าโอเค เบาะเบิร์ดจะทำให้ใหม่นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ก็ติดให้ใหม่ทั้งคัน แอร์เดี๋ยวก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ เอาไปเอาไปขุดกันแบบเย็นฉ่ำกันไปเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เรามีไฮไลท์อยู่ที่ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครกอนะคะ เดี๋ยวจะตีให้มือหักเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ อย่ากรอนะคะ อย่ากรอ แต่บอกก่อนว่าท้ายคลิปมีทีเด็ดนะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องเอ่อเตรียมยาดมนะคะ เตรียมถังออกซิเจนไว้นะคะ เพราะถ้าได้เจอแล้วจะแบบเฮ้ย หัวใจจะวายนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ อะไรจะขนาดนั้นน้องเอิร์ธเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปนะคะ อย่าเพิ่งกอนะ ตีมือหักเลยนะ ถ้ารู้นะคะ โอเคสำหรับสีสันคันนี้ก็เดิมๆนะคะ เอาง่ายๆว่าเราพาดูสภาพเดิมๆก่อนเนาะวันนี้ แท็กก็เป็นแท็กใหญ่เลยค่ะ แท็ก เจ็ดสิบ เซนนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ HITACHI HITACHI นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วหนึ่งแข็งแรงทนทานระบบเสถียรแล้วก็ประหยัดน้ำมัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ และทางร้านของเรานะคะ มีอะไหล่รองรับคุณลูกค้าของรถทุกรุ่นนะคะ เรานำรุ่นไหนเข้ามาขาย เรามีอะไหล่รองรับให้กับคุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เปิดก่อนนี่อ่ะอันนี้เป็นรถตูดสั้นเนาะพื้นที่ก็อาจจะแบบอ้อยอ้อยอยู่กันแบบอบอุ่นนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแบตเตอรี่ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ กรองอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าซื้อเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทุกอย่างตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะคะ หลายคนบอกว่าโอ๊ยรถตูดสั้นมันซ่อมยาก อันนี้ไม่จริง บอกเลยว่าไม่จริงนะคะ นี่นะคะ รุ่นใหม่ของเรานะคะ ก็มีกล้องมองหลังมาด้วยต่างจากรุ่นหนึ่งคันเมื่อกี้ไม่มีกล้องมองหลังนะคะ แต่ว่าคันนี้มีกล้องมองหลัง สีสันอยากจะได้ใหม่หรือเอาสีเดิมก็ได้นะคะ บางจุดดิฉันคิดว่าอาจจะมีการเก็บมาจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ แต่พูดถึงว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะได้สีสันใหม่ แน่นอนค่ะอย่างที่เราบอกไปค่ะ เราขัดแล้วก็เจียให้ใหม่ทุกคันนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามาโบกทับสีเดิมลงไปไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะคะอ่าเรามาดูกันที่ฝั่งปั๊มของ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส สาม หน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ถ้าเปรียบเทียบกับดาราเราจะให้เป็นใครดี ให้เป็นแบทพีทเลยปะนะคะอ๋อเกินไปเกินไปนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูเห็นไหมคะ ปั๊มก็ปั๊มเดิมๆเลยนะจ๊ะอ่าน้องบุ๊กซูมซูมให้เห็นทุกอนูให้เห็นทุกรูขุมขนเลยนะคะ เนี่ยโอ้เวอร์เวอร์แล้วเวอร์แล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆเนี่ยค่ะ หน้าตาของปั๊ม HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ มันไม่ได้ซ่อมยากนะคะ รถตูดสั้นนะคะ ตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่แล้วระบบใหม่ๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเด้อพี่น้องเอ้ย ตรงไหนที่ไม่เข้าใจอย่างที่บอกไปนะคะ เราจะมีเบอร์โทรนะคะของทีมช่าง ฝ่ายอะไหล่ฝ่ายขายติดอยู่ที่รถของคุณลูกค้าทุกคันหลังจากซื้อขายจากเราไป ไม่เข้าใจตรงไหนเอออยากจะสอบถามเรื่องอะไรนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ มาเป็นครอบครัวบางนาแทรคเตอร์แล้วนะคะเอ่อยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือท่านใดที่ไม่ได้ซื้อรถจากเราไปก็ไม่เป็นไรนะคะ โทรไปเลยค่ะเบอร์พี่โจ อยากถามอะไรถามแกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าโทรมาถามหนูนะคะ หนูจะตอบได้แค่เบื้องต้นอันนี้โยนงานแล้วโยนขี้พี่โจก่อนโยนขี้พี่โจ เพราะว่าถ้าโทรมาหาหนูหนูก็จะตอบได้แค่แบบเบื้องต้นนะคะ ตอบได้แค่อะไรราคารถมีรถรุ่นอะไรบ้างเนี่ยถามน้องเอิร์ธได้ แต่ถ้าจะถามลึกลงไปน้องครับ ใช้น้ำมันอะไรเออ solenoid มันเป็นอะไรปั๊มเป็นอะไรอย่ามาถามหนูเด้อพี่น้องหนูตอบบ่ได้เด้อค่ะโทรหาไอโจเลยศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดพี่โจรอรับโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะโอเค โอเคนะคะสำหรับคันนี้คันที่สองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง เลย ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะเสียภาษีเด้อพี่น้องต้องเสียภาษีเด้อนี่นะคะคันที่สองคันที่สองแคปหน้าจอค่ะ <laughs> โอเคคันต่อไปคันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ ราคาที่บอกไปก็คือเป็นราคาที่ทางร้านตรวจเช็คให้ใหม่ทุกจุดนะคะทำให้ใหม่เรียบร้อยอ่ะให้แคปหน้าจอไว้ก่อนคันที่สามคันที่สามตั้งสี่ได้บอคือบอมอนะคะ <laughs> โอเค เรามาดูภายในของคันนี้ คันนี้ก็เป็น แซด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส สาม เช่นกันนะคะ ไม่ชั่วโมงก็ไม่เยอะหรอกนะจ๊ะ อยู่ที่ประมาณสองคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหก พันนี่แหละนะคะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยถ้าข้อมูลไม่เป๊ะนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ แต่พูดถึงคุณสมบัติต่างๆ ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ คุณผู้ชมขานี่นะคะสำหรับภายในคันนี้ก็ถืออันนี้น้องเขาเป็นอะไรคะน้องเขาเป็นอะไร
เชือกขาด
เออเชือกสองเชือกน้องเขาขาดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวทำเบาะให้ใหม่นะคะ น้องเขาดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ต้องกินยานะลูกดูอ่อนแอนะคะเอาไปไกลแล้วเซลล์เราก็ไปไกลแล้วพูดไปเรื่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ นี่ เอาพี่จะดึงออกไหมเออออกเด้อคลิปนี้
วันนี้ดึงง่าย
เนี่ยฮะอ่าเดิมๆนะคะ ให้ดูเดิมๆก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ยเป็นได้เป็นได้อ่าลืมพาดูช่วงล่างเลย ลืมพาดูช่วงล่างนี่นะคะคันนี้เป็นใบแท็กห้าสิบเซนนะคะ เป็นแท็กเล็ก ไม่มีแรง แต่อย่างที่บอกไปนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นแท็กใหญ่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ดูช่วงล่างคันนี้นะคะ มาแบบสวยๆกิ๊บเก๋ยูเรกาเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อาจจะมองว่าเฮ้ยมันสวยตรงไหนหนูบอกว่าสวยก็คือสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> น้องบุ๊กงงนะคะน้องบุ๊กอะไรของพี่นะคะ อะไรของพี่ นะเช่นเคยคันนี้ก็มีกล้องมองหลังมาด้วยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่นะคะ เช่นเคยค่ะสีสันของเราคือยังไงคะถ้าถ้าซื้อแล้วเราจะทำอะไรให้คะ
เราจะขัดให้ครับ
<laughs> เราจะทั้งขัดทั้งเจียนะคะ คือเอ่อเรียกได้ว่าเอาสีเดิมออกให้หมดนะคะ แล้วก็ทำสีใหม่ให้นะคะ สีของเราเป็นสีเกรดดีอย่างที่บอกนะคะ เราไปคัดน้ำส้มนะคะ น้ำส้มคั้นนะคะ จากอะไรนะเทือกไปไกลแล้วพอตอนแรกจะเอาเทือกเขาเอเวอเรสต์ตอนนี้จะไปเทือกเขาเอลแล้วนะคะ โอเคนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าทีมงานของเราทุ่มทุนมากๆ เบาะหนังนะคะ บอกแล้วว่าเป็นหนังจากสัตว์ป่านะคะ เราใช้เมาคีล่าสัตว์ไปล่ามาให้นะคะ คุณผู้ชมคะ <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆของคันนี้นะคะ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกก็คือ ถ้าหากว่าปั๊มมีการรั่วซึมนะคะ หรือจุดใดของรถที่มีปัญหาไม่ต้องกังวลค่ะ พี่ช่างของเราทำให้ใหม่นะจ๊ะอ่าสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะคะแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ โอเคนะคะ ปิดเข้าไปลูกปิดเข้าไป นะคะ นะคะบุ้งกี เห็นแบบนี้เห็นเหมือนฟันหล่อเฮ้ยฟันน้องเขาหล่อหรือเปล่าดูเหมือนฟันผุฟันไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้สภาพเดิมนะคะ ซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ หลายๆท่านที่เคยดูรีวิวก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่หนูอยากจะบอกเนาะก็คือเช็คเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะอันนี้เป็นสภาพเดิมๆเรามีซื้อขายหลายแบบนะคะ ซื้อขายตามสภาพก็มีเช็คแต่ไม่ทำสีก็มีหรือจะทั้งเช็คทั้งทำสีใหม่ทั้งคันก็ได้นะคะทุกทุกทุกแบบนะคะ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้หมด ซื้อตามสภาพก็เข้าไฟแนนซ์ได้จ้าโอเคไหมจ้าโอเคเรามาต่อกันเลย วันนี้HITACHIมีน้อยนะคะ มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ โอเคเรามาดูกันอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะคะ คันนี้ก็เช่นกันเจ้า เป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ขีดสามพามพามพามนะคะ ถึงคันนี้จะดูฟันตู้ๆไปหน่อย แต่เดี๋ยวเปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะ ฟันน้องแบบฟันน้องผุ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน อ๋อ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันเก้า เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาดูกันที่ภายในของคันนี้กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ นี่ พร้อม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 เอาต้องเรียกพี่เมาคีแล้วแหละ เบาะของเรามีปัญหานะคะ ต้องให้เมาคีล่าสัตว์ไปล่าหนังมาแล้วตอนนี้ นะคะ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะคะ บอกแล้วบอกอีกนะคะ บอกจนกว่าจะจำได้นะคะสำหรับใบแท็กนะคะ คันนี้มาพร้อมกับใบแท็ก ห้าสิบ เซนแล้วก็มีก้อนยางมาด้วย ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าว้ายอยากได้ก้อนยางแต่ว่ามันไม่สวย เรามีแบบสวยๆดีๆเปลี่ยนให้นะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ถ้าอยากจะได้ก้อนยางอ่ะฝากไปถึงคุณลูกค้าที่ซื้อรถยี่ห้อใดก็ตามนะคะ สมมุติคันที่คุณลูกค้าชอบเป็นแท็กเออคันที่คุณลูกค้าชอบเนี่ยอยากจะใส่ก้อนยางแต่ว่าเป็นแท็กเหล็ก เราก็ใส่ก้อนยางให้ได้นะจ๊ะไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก้อนยางของเราก็คือเกรดดีมีคุณภาพนะคะก้อนยางสวยๆเลยนะคะโอเคภายในพาดูเรียบร้อยแล้วสีสันก็เดิมๆนะจ๊ะสีสันก็เดิมคันนี้คันที่สี่ค่ะ ถ่ายค่ะถ่ายรูปค่ะแคปหน้าจอค่ะ แชร์แชร์สื่อมวลชนถอยออกไปก่อนค่ะตอนนี้ให้น้องบุ๊คเขาถ่ายดิฉันก่อนนะคะตอนนี้มีสื่อมวลชนนะคะมาถ่ายทำด้วยนะคะประมาณ เก้าพัน กว่าชีวิตนะคะที่ลานจอดบางนาวันนี้นะคะ แสบตาค่ะแฟลชเข้าตาแบบตลอดเวลาเลยเบอร์ปะ <laughs> นะคะโอเคนะคะ อันนี้อาจจะมีการสาดสีมาแล้วจากญี่ปุ่นนะคะเห็นไหมคะสาดสีใส่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะอย่างที่บอกเราทำให้ใหม่นะจ๊ะถ้าชอบคันนี้นี่นะคะเดิมๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นไงคะนี่นะคะ แน่นอนเนี่ยมีการสาดสีเห็นไหมต้องไปเรียนระบายสีใหม่นะเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นบอ ไม่เสมอนะเนี่ย <laughs> ไม่เสมอเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้จากช่างบางนานะเนี่ยโหเอ้ยอะไรเนี่ย
ถ้าร้านเราจัดการจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ครับ
นี่นะเห็นไหมเห็นไหมน้องบอกถ้าร้านเราจัดการจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้เฮ้ยบุ๊ก สุดยอดว่ะสุดยอดเลยเนาะเออนะคะคันนี้ก็มีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะเช่นเคยนะคะสีสันก็ทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่นี่เป็นสีเดิมนะคะอันนี้ต้องเรียนศิลปะใหม่นะคะที่ญี่ปุ่นเขายังเก็บมาไม่เนียบนะคะอ่าเดี๋ยวต้องมาเจอทีมสีของบางนานะคะโอเคเรามาดูกันที่ฝั่งปั๊มกันก่อนนะคะ นี่อ่ะอุ๊ย เฮ้ย ปั๊มมาสวยมาก ปะโถนะปะโถ ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงเพลงของอนันต์อันวาต้องเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนะคะ อ่าเธอทำให้ฉันตะลึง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 ตึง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 เนี่ยเป็นยังไงคะเออเห็นไหมเออ สวยเนาะสวยเนาะเออนะคะ คุณผู้ชมบอกเซลล์ที่นี่ติงตองหรือเปล่า เรื่องปกตินะคะเรื่องปกติโอเคนะคะสำหรับคันนี้คันที่สี่มีก้อนยางด้วยเห็นไหมคะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเตรียมยาดมค่ะ เตรียมถังออกซิเจนค่ะเตรียมค่ะพอต่อไปเราจะพาไปดูทีเด็ดคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะคันนี้หลุดจองค่ะแต่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้คันนี้เป็น HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามนะจ๊ะ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสาม อุ๊ปส์บอกเอ้ยเอิร์ธอย่าลีลาพาไปดูเลยไปเร็วๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น HITACHI แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม เนี่ยพอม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 เป็นไงคะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะเป็นไงคะสวยสดงดงามไหมคะคันนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะหลุดจองนะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะเดี๋ยวบอกไม่ชั่วโมงไปยิ่งจะช็อกจะช็อกกว่าเดิมนะคะบอกแล้วยาดมยาอมยาหม่องเตรียมไว้นะคะโอเคเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะราคาค่าตัวคันนี้บอกไปเลย หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทจ้ะหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทโอ้ อะไรจะดีขนาดนั้นนะคะโอเคสำหรับคันนี้นะคะมีระบบลายหัวจอดติดตั้งมาด้วยอันนี้เป็นสเปคเดิมจากญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นสเปคเดิมจากญี่ปุ่นนะคะสีสันเราทำให้ใหม่แล้วทั้งคันเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะคุณจะมาบอกว่าเออตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมดแต่ว่าผมไม่ทำสีไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะทำมาแล้วนะคะอย่าเลือกนะคะล้อเล่นนะคะโอเคสำหรับคันนี้เห็นไหมอย่างที่บอกไปนะคะนี่เปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะตอนนี้ฟันดีเลยค่ะฟันกรามพร้อมเคี้ยวนะคะคุณผู้ชมค่ะ พาไปหาหมอฟันแล้วค่ะเปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะเปลี่ยนฟันให้ใหม่แล้วนะคะสำหรับบุ้งกีก็ทำการเสริมหลังให้แบบเรียบนะคะอ่าบุ้งกีคันนี้มาเป็นแบบร้อยข้างนะมีร้อยข้างให้ด้วยนะจ๊ะเห็นไหมอันนี้ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกได้ว่าระบบทุกจุดเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วอ่าเรามาดีกันเรามาดีวะซ่านเรามาดูกันที่ช่วงล่างกันก่อนนะคะนะคะคันนี้มาพร้อมกับใบแท็กห้าสิบเซนถามว่าเฮ้ยคุณเอิร์ธครับผมอยากจะได้คันนี้นะคะแต่ผมอยากเปลี่ยนเป็นใบแท็กเจ็ดสิบได้ไหมได้จ้าได้จ้านะคะแต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะจ๊ะหรือเอาอย่างนี้ราคารถเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงเพราะฉะนั้นคันนี้คันนี้ห้าค่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะนะเหมือนผีไหมคะคุณผู้ชมเหมือนผีไหมคะนะคะโอเคแคปหน้าจอนะคะอ่าทีนี้เราจะดูกันแบบช้าๆเพราะอยากจะขายมากนะคะที่จริงอยากขายทุกคันนะคะ คันนี้หลุดจองเนาะนี่นะคะเราก็ทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำให้นะคะหลายท่านถามว่าอ้าวเป็นยังรถผมคือบอมีเฟรมหรือสเปคเดิมๆเอาง่ายๆว่าเดิมๆมาไม่ได้มีการเสริมเฟรมมานะคะอันนี้ทางร้านทำการเสริมเฟรมให้เพิ่มเติมนะคะอันนี้รวมอยู่ในราคารถแล้วนะคะทำให้คุณลูกค้าฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะจ๊ะนี่นะคะแล้วก็ติดตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้าให้นะคะ อ่าไฮไลท์ไฮไลท์บอกเลยว่าเบาะคันนี้พี่เมาคีของเราจัดการล่าหนังมาให้เราแล้ว คุณผู้ชมคะบอกไมล์ชั่วโมงไปแล้วคุณผู้ชมจะตกใจนะคะคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าชั่วโมงนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าชั่วโมงแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของทางบางนาแทรคเตอร์นะคะที่ได้ดูรีวิวสำหรับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ที่ทางร้านทำการขายไปไมล์ชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้ทั้งนั้นค่ะหมื่นต้นๆ เก้าพัน กว่าประมาณนี้แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะไมล์ชั่วโมงไม่ต้องเป็นกังวลหรือตกใจไปนะคะร้านของเราไม่มีระบบกอไมล์นะคะขายตามไมล์ชั่วโมงจริงนะคะหรือถ้าคุณลูกค้าอยากจะให้ไมล์ชั่วโมงเป็นศูนย์ถามว่าทำได้ไหมทำได้บางท่านอาจจะบอกว่าง่ายต่อการนับนะคะในการเอ่ออะไรนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนับชั่วโมงอะไรแบบนี้ถามว่าทำอย่างนั้นให้ได้ไหมทำได้ค่ะอยากให้ไมล์เป็นศูนย์เลยก็ทำได้แต่คุณลูกค้าต้องรู้ก่อนว่าเดิมๆแล้วรถคุณลูกค้ามายังไงสภาพไหนกี่ชั่วโมงซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมานะคะโอเคไหมนะคะนะคะอันนี้ก็เป็นถาดวางรองเท้าติดตั้งให้นะคะสำหรับ ฟิล์มนะคะก็ติดให้ใหม่ทั้งคันเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะมืดๆนี้ พี่คนขับพาสาวเข้าไปนั่งได้นะคะ มองเข้าไปข้างในนี่คือเราไม่เห็นอะไรเลย แต่ข้างในมองออกมาใสมาก เวลาผัวน้องเข้ามาตามพี่ก็จะได้เห็นนะคะ <laughs> แล้วก็โยนน้องเข้าไปไว้ข้างหลังนะคะ อันนี้มีเบาะนั่งสำหรับคนข้างหลังด้วยนะคะล้อเล่นนะคะพี่ขาทำอะไรก็ระวังตัวกันนิดนึงเนาะ <laughs> โอเค เรามาต่อกันที่สีสันคันนี้นะคะทำให้ใหม่แล้วสำหรับแผงข้างอันนี้เป็นแผงเดิมนะคะ ทางพี่ช่างเราก็บอกเฮ้ยมันบ่พอดอกมันบ่พอดอกประเทศไทยมันฮ้อนนะคะ เจาะเพิ่มให้อีกนะคะ เจาะเพิ่มให้อีก เจาะแผงระบายความร้อนเพิ่มให้นะคะอ่าน้องบุ๊กเดินมานี่ก่อนลูก นะคะ อ่านะคะสำหรับแบตเตอรี่เห็นไหมคะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานล็อกแล้วนะคะ ดึงไม่ขึ้นนะคะ โอเคนะคะไส้กรองก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เรียกได้ว่าทุกจุดเช็คให้ใหม่หมดแล้ว อันนี้ฝนตกนะคะ อันนี้เป็นน้ำค้างเดือนหกตกแล้วนะคะ ไม่ใช่น้ำมันน้ำมงน้ำมันรั่วนะคะ ฝนตกนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้บางนานะคะ ฝนตกน้ำท่วมนะคะ นี่ก็ไม่เข้าใจว่าดิฉันอยู่ที่บางนาหรือว่าบางแสนกันแน่นะคะ ตอนนี้น้ำท่วมทางทางที่จะมาทำงานนะคะงงไปเบิดด้วยพี่น้องน้ำท่วมเอานะคะคันนี้ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม แน่นอนนะจ๊ะ ต้องมีระบบกล้องมองหลังมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ติดให้อย่างดีนะคะ HITACHI นะคะ HITACHI แล้วก็โลโก้ของบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ เอาเป็นว่าท่านใดที่มองเห็นรถคันนี้จะต้องแบบเฮ้ย อะไรอย่างงี้ทำไมก่อน มองดูไง เฮ้ย รถบางนามันสวยอะไรอย่างงี้นะคะ คุณผู้ชมเริ่มจะเหนื่อยใจกับดิฉันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค เรามาดูกันที่ฝั่งปั๊มของ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม กันบ้างเนี่ย อันนี้นะคะเจาะเพิ่มให้นะคะ ระบบระบายความร้อนนะคะ เจาะแผงเพิ่มให้ อ่ะ มาดูกันที่ปั๊มกันบ้าง มาน้องบุ๊กลูกมา นะคะป๊าด ปะโถ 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 อะไรจะขนาดนั้นใช่ไหมคะ นี่นะคะ ปั๊มบอกแล้วนะคะ ว่าเช็คให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่มีรั่วทรงรั่วซึมแล้วนะคะ ถ้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ในเงื่อนไขของการประกัน เดี๋ยวพี่ช่างเราไปดูให้นะคะ โอเค ดิฉันขออนุญาตไม่ปีนนะคะ ขอขออนุญาตไม่ปีน เดี๋ยวคันนี้นะคะ จะรีวิวแบบ ละเอียดอีกทีนึงให้พี่โจ้เขาได้ลองจกให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่เบื้องต้นบอกเลยว่าพร้อมใช้งานแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ บอกราคาค่าตัวไปเลยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท อันนี้มืดไหมทางนี้มืดไหม งั้นฝากเบอร์โทรติดต่อเลยนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด ซื้อรถจากเราไปมีบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุง บริการหลังการขาย มีบริการไฟแนนซ์ มีบริการ everything jingle bell นะคะ ที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นโทรมาได้เลยสำหรับท่านใดที่จดเบอร์โทรไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ที่ต้นคลิปและท้ายคลิปนะคะ น้องบุ๊กสุดหล่อของเราก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าจดไม่ทันกรุณา pause ค่ะ stop ไว้ก่อนนะคะ จดค่ะ จดนะคะ แนะนำให้โทรดีที่สุดนะคะ บางทีคอมเมนต์อาจจะตอบช้าหรือตอบได้ไม่ละเอียดเท่ากับการโทรคุยกันนะคะ คุณผู้ชมคะแนะนำทุกคลิปให้โทรคุยกันนะคะ หรืออยากจะมาลองรถที่บริษัทก็มาได้ อย่างที่บอกไปนะคะ เปิดทำการทุกวันนะจ๊ะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง Facebook ด้วย พิมพ์พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปนะคะใน Facebook บางนาเว้นวรรคแทรคเตอร์นะคะ Facebook นั้นถ้ามีการอัปเดตรถมีการไลฟ์สดก็จะไลฟ์ที่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ โอ้เยอะจังเลยเวียนหัวแต่ต้องติดตามนะคะ คุณผู้ชมขานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณคุณลูกค้าและคุณผู้ชมนะคะ มีรถรุ่นไหนเข้ามาตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะคะ บอกหมดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หากรีวิวผิดพลาดประการใดนะคะทำให้ท่านผู้ชมท่านใดรู้สึกแบบโอ้ยอะไรนี่อะไรเงี้ยต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า